เรากินสามารถกิน2อันได้ปะ
กินไม่สองอันแล้ว
ใช่หรอ สวัสดีครับ
อย่าแรงนะเจ็บ
Count number
เอาไปเหรอ มาดิแบบ
ทำอะไรอ่ะ
เอาอะไรวะ เปิดเพลงเหรอ
สวัสดีครับสวัสดี500อุ้ย20,000 คน
อย่าเวอร์
มาจากไหนเนี่ยเอ้าดูดิ
ไหน อย่าเวอร์ดิ
20,000 คนน่ะ <laughs> เอาหวีออฟไว้มาหวีพี่เอารถพี่ได้หวีออฟไว้ด้วย เป็นไรอะโรนัลโดอะโชว์ข้างหลังดิโชว์ข้างหลัง นี่
อะไรวะเนี่ยงงอ่ะ
ตอนนี้ทั้ง3,000 คนแล้ว หัวเปียกเหงื่อครับเพราะว่าวันนี้มาซ้อมออกกำลังกาย อยากผอมเอ้ยเอารถเลิกเลิก คิดถึงไหม คิดถึง FC ไหม
สวัสดีครับทุกคนคิดถึง CF สุดๆนะครับ ไม่มีใครแก้เลยเหรอ
FC เนาะ วันนี้ทุกคนใส่ขาสั้น อยากขับนะทุกคน ผมจะสิ้นวิญญาณกี่ครั้งอุ้ย
อุ้ย อุ้ย
ขนมปังอร่อยไหม
อุ้ย อุ้ย
อ้าวอ้าวอ้าว
อุ้ย
อ้าวอ้าว
อุ้ย ขอบคุณครับ
ของกูก็มีนะ ไปปะ
เอาขนมปังด้วยเหรอ
ไปปะ
มีขนมปังด้วยเหรอ
มี
เดี๋ยว
ไปไหม
จะลงไปซื้อเพิ่มไปปะ
ไปขนมปัง
จะลงไปซื้อขนมปังเพิ่มครับ
อย่ามาบังฟิลเตอร์
ถึง
ขอฟิลเตอร์ด้วยดิขอฟิลเตอร์ด้วยดิ
ฟิลตี้
เคยดูคลิปไหม
หนึ่งสองสามถึง เอ้ย
ถึงจะ
just อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย just come and taste อันนี้ได้ป่ะ
มันไม่เหมือนเซนเซอร์เหมือนจะเอามือมาจับอ่ะเอาดิ
ใช่ จริง
บ๊ายบาย